สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวมไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษเนาะ เอาแค่เรื่องราวดีๆของคลิปก็พอนะคะ ไปฟังไปพิจารณาดูอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยสำหรับความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ Time to go อาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่ตัวคุณเองจะต้องเปิดโอกาสตัวเองให้ไปค้นหาสิ่งใหม่ๆ ค้นหาความรักใหม่ๆนะคะ คนใหม่ๆ อาจจะถึงเวลาที่คุณเองจะต้องเลือกตัวเอง เลือกความสุขของตัวเอง เลือกความสำเร็จของชีวิตตัวคุณเองก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะ อ่า โอเค ต่อไป Dragonfly Spirit Truth Transcends Transcends นะคะ Illusions บางคนคุณอาจจะได้ถึงเวลาพบความจริงบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณเองเคลือบแคลงใจนะคะ หรือมีคำถามกับสิ่งนั้นเสมอ ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นเรื่องราวที่แย่เสมอไป บางคนคุณอาจจะได้รับรู้ความรู้สึกจากใครสักคนหนึ่งก็ได้ว่าเขาเองรู้สึกเหมือนกันกับคุณนะ แต่เรื่องราว <laughs> ขึ้นมาสองใบทำไมมันดูโหดๆจัง ไพ่สองใบนี้นะสำหรับชาวราศีเมถุน อ่ะ แต่ว่ามาดูกันต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวัง อาจจะเป็นเรื่องราวดีๆก็ได้นะคะ เมย์ เมย์มองว่าถึงแม้จะเป็นเรื่องราว อ่า อึดอัดหรือว่าทุกข์ใจแค่ไหนในทุกเรื่องราว ทุกช่วงเวลามันมีช่วงเวลาของความสุข แล้วก็สิ่งดีๆในนั้นเสมอนะคะ Worth waiting for divine timing is at work in your love life ว้าว บางคนคุณอาจจะรอที่จะเจอใครสักคนหนึ่ง อาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บางคนเป็นแฟนกันแต่อยู่ไกลกันอยู่คนละที่ อาจจะถึงเวลาที่ต้องเดินทางไปเจอกัน หรืออาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ของเดือนพฤษภาคมก็ได้นะคะ อ่ะมาดูซิว่าอะไรมันจะคุ้มค่าต่อการรอต่อไปนะคะ ดูขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีพฤษภ ขออภัย ชาวราศีเมถุนก่อนนะคะ ของชาวราศีเมถุนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร Queen of Pentacles โอเค ดูแลตัวเองสวยมีเสน่ห์นะคะ ถ้าเป็นเป็นผู้ชายคุณก็จะดูดีมากๆ มีคนเข้ามาชอบคุณ มีคนเข้ามาจุกถูกใจคุณนะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ Six of Swords บางคนคุณมีโอกาสจะได้เดินทางนะ เดินทางท่องเที่ยวทางน้ำนะคะ ทางทะเล มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ Seven of Pentacles worth waiting for และเป็น Seven of Pentacles บางคนเหมือนคุณรออะไรอยู่อะ รอให้ภาระหน้าที่มันจบไหม รอให้บางสิ่งบางอย่างในภาระที่คุณต้องรับผิดชอบความอึดอัดนะคะ มันจบหรือเปล่า เมย์มองว่าคุณมีความอึดอัด คุณมีความไม่สบายใจอยู่ในเรื่องของความรักณตอนนี้นะคะ ไหน ขยายต่อหน่อย แต่คุณเอาอยู่นะ Queen of Pentacles กับ Queen of Cups ขึ้นมา คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะ ถ้าดูตอนนี้นะ คุณอาจจะเจอหรือว่าดีลกับคนที่ชาวราศีธาตุดินนะคะ กันย์มังกรพฤษภ หรือชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก Six of Wands คุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง บางคนคุณอาจจะชอบเพื่อนตัวเองนะ นะคะ เหมือนคนที่คุณอ่ารู้สึกอยากจะพัฒนาตอนนี้รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มีการพูดคุยกันมาระดับหนึ่งแล้วด้วยนะ ไพ่ Six of Swords ขยายเป็นไพ่ Hermit นะคะ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune เหมือนคุณรอให้ช่วงจังหวะเวลานี้มันผ่านไปเรื่อยๆ ด้วยตัวคุณเองได้แต่รอได้แต่คอยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของบางสิ่งบางอย่างเหมือนไพ่กำลังจะบอกคุณว่าการรอคอยของคุณมันมันคุ้มค่าที่จะรอ ไม่รู้ว่าคุณรออะไรนะ ถ้าไม่ดูจากไพ่ เจ็ดเหรียญรอแบบเครียดรอแบบกังวลนะคะ รอแบบไมเกรนขึ้น รอแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ บางคนคุณอาจจะพยายามที่จะโฟกัสกับตัวเอง พยายามเคลียร์ปัญหา พยายามตั้งหน้าตั้งตาที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้ หรือบางคนคุณตั้งหน้าตั้งตาที่จะถือความสัมพันธ์นี้ไว้ หรือพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้เป็นในรูปแบบที่คุณต้องการนะคะ พยายามประคับประคองมันไปเรื่อยๆ บางคนถ้าตอนนี้คุณมีอุปสรรคปัญหาเรื่องของความรัก แม้รู้สึกว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น แต่คุณเองอาจจะต้องอดทน ถ้าคุณเป็นคู่กันมันคุ้มค่าที่จะรอ มันคุ้มค่าที่จะฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปด้วยกันนะ นี่คือ energy ที่เมย์ได้จากไพ่นะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขาคนนั้นดีกว่า ของชาวราศีเมถุนว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีเมถุน คิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมถุนคะเอ่อ Queen of Swords บางคนเขามองว่าคุณเองเป็นคนที่แบบดูไม่ค่อยแคร์ ดูเป็นคนแข็งๆนะคะ ไม่ค่อยแคร์เขาสักเท่าไหร่ บางคนก็อาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่พูดตรงพูดแรงนะคะ High Priestess Temperance จะไปก็ไปจะมาก็มา นี่คือ energy ของเขา Knight of Cups เมย์มองว่าเขาเองมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ แต่มันยังไม่มากพอ มันอาจจะยังไม่ใช่ในเรื่องราวของคำว่ารัก แต่มันมีความผูกพันอยู่ตรงนี้ มันมี <coughs> ความผูกพันที่มันมันลึกซึ้งมากกว่าเพื่อนนะคะ มันเป็นอะไรที่ มันมากกว่าคำว่าเพื่อน มันมากกว่าคำว่าแฟน มันเป็นความอบอุ่นที่ต่างคนต่างไว้ใจกันน่ะ มัน มันเป็นพลังงานแบบนี้นะคะ บางคนคุณอาจจะรู้จักกันมาสักพักแล้ว เป็นเพื่อนกันมาสักพักแล้ว หรือว่าเป็น เป็นเพื่อนกันมาหลายปีนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะ จะดีก็ดี จะร้ายก็ร้ายนะคะ ดีก็ดีใจหายร้าย บางทีอยากจะร้ายก็ร้ายเลยนะ หรือบางครั้งเป็นคนที่แบบ วันนี้คุยอีกสองวันหาย อ่ะ กลับมาคุยต่ออีกสามวัน อีกสี่วันหายไปเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูง หรือว่าก็อาจจะเป็นคนที่อ่านยากหรือคาดเดายากด้วยนะคะ ชาวราศีมีนขึ้นมานะ ไพ่ อ่า High Priestess นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้นะ ขอขยายต่อ Queen of Swords เจ็ดเหรียญนะคะ บางคนเขารอให้คุณทักไป อ่า High Priestess ขยายเป็นไพ่ The Emperor ติดไม่พอนะคนนี้ เมย์มองว่าอีโก้สูงมากๆด้วย อาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ Temperance หนึ่งเหรียญ Knight of Cups ห้าถ้วย คนคนนี้ไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาจะทำอะไรให้คุณเสียใจ เขาเสียใจนะ ห้าถ้วยเป็นแล้วก็ไพ่สามดาบ สิบดาบ มันอาจจะเป็นเรื่องหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยเลิกลากันไป เขาเองเสียใจนะคะ เสียใจมากๆแหละ แล้วก็มีโอกาสที่เขาเองอาจจะกลับเข้ามาเพื่อขอการเริ่มต้นใหม่กับคุณด้วย บางคนเขาอาจจะรอให้คุณทักไปอยู่นะคะ รอแหละ มันเป็นไพ่ของการรอ รอคนที่เป็นชาวราศีเมถุนน่ะ เพราะควีนถือดาบคือชาวราศีเมถุน คือชาวราศีธาตุลมนะคะ หรือว่าเขาเองอาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมหรือราศีเดียวกันกับคุณ เมย์มองว่ามีโอกาสที่คนคนนี้อาจจะยอมลดอีโก้ของตัวเองลง เพราะว่ารู้สึกเสียใจแล้วไม่อยากจะเสียคุณไป แล้วกลับเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงขึ้น มันดีขึ้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้จะมาก็มาจะไปก็ไปจะทำอะไรก็ได้ โดยที่อาจจะไม่ได้แคร์ความรู้สึกคุณเท่าไหร่ ครึ่งเดือนหลังนี้คุณอาจจะเห็น action จากเขามากขึ้น แต่ก็จะเป็น action ที่มีอีโก้นะ เมย์บอกก่อน <laughs> อาจจะไม่ได้อะไรมากมาย แต่อย่างน้อยก็จะเป็น action ที่ทำให้คุณรู้ว่า เขาอยากที่จะกลับเข้ามา หรือว่าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยแหละ ประมาณนี้นะคะ มาโอเคต่อไปเขาคนนั้น คนเนี้ยนะคะ ที่พูดถึงเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนคะ เขาคนนี้อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนคะ Can we be together again ถ้าบางคนเลิกลากันไปแล้ว เขาจะถามคุณว่ากลับมาคบกันได้ไหมนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันอีกได้ไหม I will always care for you เจ้า ไม่ใช่ ไม่ ไม่เชิงว่า ไม่ใช่เจ้าชู้สิ คืออีโก้สูงนะ ทำเหมือนไม่แคร์ แต่จริงๆคือแคร์นะ แคร์เสมอ แคร์ตลอด เออ <laughs> งงดี Choose someone else บางคนก็อาจจะบอกให้คุณไปเลือกคนอื่นเถอะ ไปหาคนที่ดีกว่าเขาเถอะ เขาให้คุณไม่ได้หรอกนะคะ I don't feel that way บางคนเขาได้ปฏิเสธคุณไปในอดีตนะ ปฏิเสธคุณได้บอกคุณไป เหมือนกับว่าเขาเองมารู้ตัวในวันที่พอไม่มีคุณจริงๆอ่ะ เขารู้สึกเสียใจ energy ที่เมย์ได้คือเขาน่าจะบอกให้คุณไปเลือกคนอื่น ปฏิเสธคุณไปในก่อนหน้านี้ เพราะว่าอีโก้หรืออะไรของเขาก็แล้วแต่ แต่หลักๆแล้วเมย์ตอนนี้เมย์มองว่า พอคุณไปจริงๆอ่ะ เขาอยากกลับจะให้เขาเขากลับอยากจะให้คุณอยู่ อยากที่จะให้คุณอยู่ อยากที่จะ ให้คุณอยู่ในในชีวิต เขาในแบบที่มันเคยเป็น เขาอาจจะบอกคุณว่าเขาไม่รู้สึกเหมือนกันกับคุณ แต่ทุกวันนี้เมย์มองว่าจริงๆในอดีตที่ผ่านมา เขารู้สึกกับคุณ แต่ว่าเขาเองโกหกตัวเองมาตลอดนะ ก็ ก็ดูเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ถึงแม้สองใบแรกก็อาจจะดูแบบดูใจร้ายนิดนึง ดูอาจจะมีเรื่องราวร้ายๆ แต่จริงๆเนี่ยมันคือเวลา มันเหมือนกับว่าคุณเองอาจจะรอให้เขาเอง มาบอกรักคุณหรือมาบอกความรู้สึกดีๆให้กับคุณ ถ้าคุณรอคนคนนี้อยู่แล้วเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณ มีโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาบอกกับคุณว่าเขาเองรู้สึกอย่างไรหรือคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ชาวราศีเมถุน ยินดีไว้ล่วงหน้านะคะ อ่ะโอเคต่อไปไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีเมถุนคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีเมถุนในเรื่องของความรักคะ อุ๊ปส์ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ ไม่เอาใบนี้เลยนะคะ ที่มันหงายขึ้นมา Be in the present and dream of the future. When we dream, everything is possible นะคะ บางคนคุณอาจจะคิดถึงเขา บางคนอาจจะฝันถึงเขาก็ได้ คนคนนี้นะ มีโอกาสที่ สื่อกันได้ในเรื่องของความ ความฝัน ถ้าคุณฝันว่าเขากลับมา หรือฝันว่าเขามาขอเป็นแฟน ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันหรือกลับมาจริงๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำให้มัน มันเป็นจริงได้ สิ่งที่คุณฝันในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเรื่องของรัก การงาน การเงิน สุขภาพอะไรก็แล้วแต่ แต่สุขภาพเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองนะคะ แต่บางครั้งเราจะฝันอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องลงมือทำด้วยนะ สำหรับชาวราศีเมถุน ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย